วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสิบสี่ เศรษฐา ทวีสิน อดีตผู้จัดการ ช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ บิ๊กอ๊อด สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยว่าไม่สามารถติดต่อ อากิระ นิชิโนะ กุนซือชาวญี่ปุ่นได้ในเวลานี้เป็นที่เข้าใจกันว่า อากิระ นิชิโนะพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียใน สาม นัดสุดท้ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยผลงานเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม จบรองบ๊วยของกลุ่ม จี และทางกุนซือรายนี้ได้เปลี่ยนแผนขอกลับไปยังประเทศบ้านเกิดกระทันหันเพื่อไปทำภารกิจส่วนตัวโดยที่ไม่ได้สั่งการหรือส่งแผนงานในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ไว้เลย ทั้งยังไม่สามารถติดต่อได้ในเวลานี้ นั่นจึงทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำการแต่งตั้งโค้ชจุน อนุรักษ์ศรีเกิดขึ้นมารักษาแทนตำแหน่งชั่วคราวล่าสุด เศรษฐา ทวีสิน อดีตผู้จัดการ ช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกระแสข่าวนี้ว่าให้ตายเหอะเกิดมายังไม่เคยเห็นโค้ชทีมชาติที่ไหนเขาหายตัวเข้ากลีบเมฆอย่างนี้เลยครับไม่ได้ว่าผู้ช่วยโค้ชจะทำหน้าที่แทนชั่วคราวไม่ได้แต่เหมือนกัปตันหายลูกเรือก็ขวัญเสียสิครับบริษัทชิปปิ้งไหนช่วยอนุเคราะห์ขนของแกกลับญี่ปุ่นให้หน่อยเหอะ